สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดคลิปขึ้นมาตอนนี้ไม่รู้ว่าคลิปจะเป็นแนวไหนกำลังจะออกไปคาเฟ่นะคะ แถวนนทบุรี ลงคลิปกินหลังจากไม่ได้ลงมานาน ทุกคนก็คอมเมนต์ว่าคิดถึงก็รู้สึกดีขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะ พอออกจากบ้านมาปุ๊บ สิ่งที่เจอคือฝนสาด สาดมาเลย นี่ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย เส้นๆเล็กๆก็คือเริ่มตกแล้วก็แดดไม่มีนะคะ แต่ว่าไหนๆก็ออกมาแล้วก็สู้ค่ะ อากาศแบบนี้ก็คือน่านอนมากๆ ค่ะ คือร้านคาเฟ่เนี้ยแก้วหามาจากในอินเทอร์เน็ตอีกแล้ว ก็คือจะเป็นร้านที่แบบประตูทางเข้าอ่ะจะเป็นโทนเขียวๆ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านให้เนาะ กลัวออกเสียงไม่ถูกอ่ะ แอบอ่านยากสำหรับตัวดิฉันนะคะ ก็จะเป็นเขียวๆไม้ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามีแดดอ่ะน่าจะถ่ายรูปสวยน่าดูเลย แต่ว่าตอนเนี้ยก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็คนเยอะไหมวันนี้มาทำวันธรรมดาด้วยนะคะ ไปค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่เรียบอันนี้เลย ที่จอดรถ ไม่ชัวร์
นี่อะไรมั้ง
อืม นี่ทางเข้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่น่ากินมากเลย อันนี้อันไหนแนะนำอะคะ
มีขนมปังไส้เจลาโต้ครับ
อืมตัวนี้
แล้วก็ขนมปังไส้
อ๋อ
fresh cream ครับ
อ๋อ
อันนี้นะครับ
อืม
อ๋อ อันนั้น มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเมนูของเราวันนี้ อันนี้กาแฟพี่ฮอแล้วก็ลาเต้ของเรา ตอนนี้ก็คือบรรยากาศร้านค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนนะคะ เมนูแนะนำ อันนี้คือมีบานอฟฟี่ฝั่งหนึ่ง แล้วก็มีช็อกโกแลตฝั่งหนึ่ง แล้วก็อร่อย แบบนี้ละลาย ละลายไม่เร็ว
อืม
ตอนแรกคิดว่าแบบจะละลายเร็ว ไปถ่ายรูปหน้าทางเข้ากัน ไปถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือกิน พักหนึ่งแล้ว ป้าโอ ครัวสี่เจ๊ทะเลเผา สุไบดะบางบัวทอง ครัวผู้ใหญ่ แซ่บเด้อกุ้งเผา ปูเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น ไม่รู้จักเลยอะร้านแถวนี้ ครัวเวียดนาม อุ๊ยอยากกินเฝออะ อ๋อ กินเฝอปะ
หึ
เฝอ
เป็นไงเออ
ก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม อูอยากไปกิน ครัวเวียดนามนครอินทร์ น่ากินนะ กินแบบลองท้องแกล้งๆ ร้านนี้บรรยากาศดีนะคะ มากันได้ถ้าใครอยู่แถวนนทบุรีเอ้ยทบุรีทบุรีหรือใกล้เคียงก็ว่าโอเคเลยอะแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะคนไม่ค่อยเยอะนะคะ หน้าร้านก็เป็นเหมือนแบบบ้านหลังหนึ่งที่ทำคาเฟ่แต่บ้านใหญ่ <laughs> อันนี้นะคะเราไปครัวเวียดนามนครอินทร์เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีเมนูอาหารอะไรบ้าง ตอนนี้คือยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยกินของหวานกันก่อน ตอนแรกว่าจะไปหาอะไรกินในเมืองนะทุกคนอยากไปถ่ายรูปที่สวนเบญอยากมาแบบเป็นพันรอบแล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปสักทีวันนี้คิดว่ายังไงก็ต้องไปถึงสวนเบญฝนตกยังไงก็ต้องไปถึงให้ได้ก่อนที่เขาเป็นสะพานให้ถ่ายรูปกรุบกรุบกริบกริบนะคะ ก็ไปกันเลยแล้วนะคะ อันนี้ที่จอดรถอ๋อแล้วก็ครัวเวียดนามโอเค อันนี้นะคะคือร้าน ไปกินกัน นั่งไหนดี นี่ร้านนะคะ พิซซ่าเวียดนามเนี่ยที่เราเคยกิน
อืม
เอาแหนมเนืองเล็กนะหนึ่ง อ๋ออะไร ให้เพื่อนๆดูเมนูนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอะ หมูย่างใบชะพู น่ากิน อ๋อ ขนมปักหม้อยวนปะ นี่เมนู เมี่ยงสดไส้กุ้งเนาะ
อืม
แล้วก็น้ำแข็งน้ำเปล่าหนึ่งน้ำแข็ง ตอนนี้เรามาช่วงบ่ายนะคะ ก็เลยมีเราหนึ่งโต๊ะ อันนี้นะคะก็คือบรรยากาศร้าน นี่ว่าตอนเย็นๆคนน่าจะเยอะเนาะเพราะเขามีแบบที่จอดแยกต่างหากให้เลย ต้นไม้ให้เอากลับไปไว้บ้าน อืมอู้อู้น้ำเสาวรสอร่อยอ่ะ
อืม
อืมเปรี้ยวจี๊ดอืม
เปรี้ยวไหม เสาวรส
มันแบบเปรี้ยวอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะ มันแบบเปรี้ยวๆหวานๆมาแล้วอืมค่ะ ก็คือแหนมเนืองห่อแช่ นี่นะคะมาแล้วอันนี้ก็คือปากหม้อยวนแล้วก็แหนมเนือง เราใส่ยังไงใส่อย่างนี้ปะ
อืม
จริงๆเราเหลืออีกอย่างหนึ่งว้าว กินเลยอืมแป้งเขานุ่มมากแต่ว่าแป้งเขานุ่มมากเห็นปะนุ่มมากเลยอ่ะอืมไม่รู้เหมือนกัน
เด้งดึงเด้งดึง
ใช่แป้งนุ่มมากอืมอ๋อนุ่มไหม
อืม
เนาะแป้งนุ่มมากอันนี้คือรอรอฮอไป <laughs> รอฮอพักหนึ่งแล้วนะฮอไปเข้าห้องน้ำมา
แป้งนุ่ม
แป้งนุ่มไส้แบบไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็มีแบบมีหมูสับอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
หิวได้แหละตอนเนี้ยอร่อยใหญ่เบอร์ก็พริกเยอะๆต้องการความเผ็ดอ่าเราจะไม่ใส่อันเนี้ยกับอันเนี้ย
กล้วยกับ
กล้วยกับ
มะเฟือง
เห็นไหมอืมไม่ใส่เอา
ผักกินได้
ผักกินได้เหมือนเราเด็ดต้นไม้อุ้ยหอมแล้วก็ห่อไม่ได้เพราะว่าคำใหญ่โอ้ยห่อไม่ได้
ได้เหมือนกัน
อืมตัวแหนมเขาจะไม่เหมือนที่เราซื้ออะเวลาเราซื้อกินอะขนมจีนด้วยปะอันนั้นอะขาวๆอะไร
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ขนมจีนหรอกปะเสีย
ข้าวเหรอ
เส้นเวียดนามอะไรอย่างงี้ปะคล้ายๆเส้นขนมจีนอะ
ฉันว่าขนมจีนนะ
ขนมจีนเวียดนาม
ขนมจีน ไม่ให้ขนมจีนเลยอะ
แบบ
เอ็งยึดติดเหรอยึดติดกับคำว่าเวียดนามเหรอ แก้วชอบแหนมเนืองที่สุด เดี๋ยวดูซิว่าอันนี้จะยังไง อันนี้เขาเป็นเมี่ยง แต่เส้นอะขนมจีน นะ มือแล้วค่ะตอนนี้ อันนี้นะคะก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วทุกคนก็จะเป็นเสื้อวันนี้ก็คือมาธีมเขียวนะคะ เขียวให้รู้ว่ามูให้สุด เราเปลี่ยนเสื้อเป็นแบบว่าเสื้อสายมูนะคะ นี่ก็ใส่สีขาวพี่ฮอเนี่ยใส่สีดำเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปลองที่ถ่ายรูปที่สวนเบญแล้วก็อันนี้ก็คือสายมูเหมือนกันนะคะ จากร้าน My Jewelry ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเขียวเขียวอ่อน แล้วก็แบบชมพูอ่อน อันนี้ก็จะเป็นหินแบบว่าตามดวงของแก้วนะคะ ที่แบบว่าถูกโฉลกอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็มีต่างหูด้วยอันนี้ก็คือประเดิมใหม่เลย อันนี้น่ารักมาก น่าจะเป็นมรกตนี่เห็นไหมน่ารักสามารถไปดูกันได้เนี่ยคือช็อปมาตอนเขาเซลล์แบบเซลล์จัดๆนะคะ ก็จัดมาหนึ่งคู่ค่ะนะคะ เราก็ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที แต่ว่า ยี่สิบ นาทีในที่นี้ก็คือสีแดงนะคะทุกคนแล้วก็ไปดูกันว่าที่สวนเนี่ยเราจะได้เจอมีแสงแบบนี้หรือว่าจะถึงกลางคืนแล้วนะคะ มันก็ถ่ายได้ทั้งสองแบบนะ จากที่ดูรีวิวมาช่วงนี้รีวิวที่แก้วดูอ่ะก็คือจาก TikTok ล้วน <laughs> บอกเลยว่าอะไรต่างๆนานาที่เขาฮิตเขาทำ TikTok Girl ก็สิ่งอยู่ในนั้นก็เลยแบบเออเห็นนู่นเห็นนี่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปกันค่ะ นี่ก็คือลองเลนวายนะคะโอ้ยต้นไม้แค่นี้ก็คือ feel ธรรมชาติแล้วโอ้ ตั้งแต่ยังมีฟ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เข้ากี่โมงเฮ้ยแกเนี่ยทางเข้า แต่ว่าเขาไม่ได้ให้จอดแน่เลยอะ เลี้ยวได้แล้วจ้า เข้ามาแล้วจ้า เย้ นู่นที่จอดรถ
อืม
อุ้ยได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาพระอาทิตย์ตกพอดีอะ
มาเดินออกกำลังกายนะครับ
เออจริงแล้วดูรองเท้าเหมาะมาก ดูรองเท้า
มาดูตึก รองเท้าส้นตึก
หวานเวอร์
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เอ่อพี่ยามบอกว่าเดินตรงเข้ามาตรงนี้ คิดว่านิดเดียว
สามร้อยเมตรละ
<laughs> แอบหอบแล้วอะ
ประมาณสี่ร้อยเมตร ถึง
แต่บรรยากาศก็คือเดินได้นะคะ
อืม
อ่ะคนไม่ค่อยเยอะด้วยวันนี้มาวันธรรมดา
ใช่ครับ ประมาณครึ่งกิโลถึงสะพานนะ
อืมข้างหน้าแล้วอีกไม่ไกล สู้ค่ะ
สู้ๆ
เขามีดอกไม้ด้วย เราควรให้มันมืดกว่านี้หน่อยนะ ไฟก็จะเห็น เหนื่อยหามุมตึกไม่เจอหรือว่าตึกนั้น
มุมนี้สวยมาก
ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายรูปช่วงเวลาที่เป็นแสงธรรมชาติอะ เยอะแล้ว แล้วเราก็พูดกับฮอว่า <laughs> เมื่อไหร่จะมืดนะ <laughs> เราอยากถ่ายแบบคู่กับไฟจริงๆตอนนี้เขาเปิดไฟแล้วนะเนี่ยแต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันยังไม่มืดมากๆเลยอะก็ต้องนั่งรอให้มืดก่อนไหนๆก็มาแล้ว
อืม
บรรยากาศดีนะ
ใช่ ลมเย็นดีนะตรงนี้
แต่เหงื่อก็ออกเหมือนกัน
ใช่ มันอบๆหน่อยนะ แต่ว่าก็มีลมอยู่
อืม ใช่แต่รูปออกมาสวยมากเลยอะชอบ
ใช่ แต่เขาเปิดไฟให้แล้วแหละ แต่ว่า ต้องรอ สักประมาณหนึ่งทุ่มอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะมีเสียงนกนะครับ เสียงนก เสียงกา เสียงธรรมชาติอะไรอย่างงี้
<laughs> บายบายแล้วยังไม่หยุด
จริงๆ
จริงๆนะ
จริง
เออจริงๆชีวิตอะไรนะ สู้ชีวิต
ๆ ผมสู้ชีวิต
ชีวิตเลย
แต่ชีวิตสู้กลับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว เราได้รูปยามค่ำคืนแล้วด้วย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> มืดแล้ว
อืม
เหนื่อยมาก เอาจริงๆนะ ถ้าอากาศเย็นนะ มันจะ feel แบบ
ใช่
โคตรดีอะ
จะฟินมากเลยเนาะ
จริง เพราะว่าเนี่ยเรานั่งรอตั้งแต่มาถึงห้าโมงอะตอนนี้ทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วอะ
ใช่สองชั่วโมงแล้วตอนนี้
อืม
เดินประมาณสองกิโลนิดๆอะถ้าถึงรถ
ใช่ ตอนนี้นะคะกลับมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อย เห็นความมันบนใบหน้า ก็คงจะเห็นถึงความเหนื่อยล้าของดิฉัน ตอนนี้เนี่ยสามทุ่ม สามทุ่มกับครึ่ง สามทุ่มแบบสิบหก ประมาณนั้นเลยนะคะ ราชาบะหมี่เกี๊ยวราชพฤกษ์นะคะ ก็เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะไม่ยังไม่ได้พักผ่อนนะคะ จะทำงานต่อนะ วันนี้ก็คือมี plan จะตัดคลิปลง แล้วก็มี plan อีกนิดหน่อยทำลงทำรูปนะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์ตัวแมวของเราให้ทุกคน I am the king in the queen in the queen queen king I am the queen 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 ฮึฮ่าฮึฮ่าฮึฮ่าอันนี้เพิ่งจะหายจากตาเจ็บมานะคะ แมวเจ็บแม่ก็เจ็บนะคะ ตอนนี้ก็คือห้ามใช้มือหรือว่าใช้อะไรกับตาน้องตังทางนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่ตาแพ้ง่ายก็เหมือนคนอะไรเงี้ยนี่เพิ่งหายนะ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งแบบกุ้งเลยปะ
ใช่กุ้งเลย
อันนี้คือร้านโปรดพี่ฮอเขา แต่ว่าบางทีคือจอดรถซื้อยากคนแบบกิน คนกินอะเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันกินเยอะช่วงหัวค่ำเยอะแต่ช่วง
เออคนกินเยอะ เอ่อก็คือเวลากินข้าวที่บ้านนะคะ ไม่กินนะนั่งไม่นั่งโต๊ะกินข้าวนะ ก็คือนั่งบนนี้ ก็กินอย่างนี้ ดูทีวีค่ะ ก็กินนะคะ จริงๆต้องเปิดทีวีด้วยแต่กลัวเสียงทีวีแทรก อืม แต่ถ่ายไม่ได้ตอนนี้คือพี่ฮอชิลมาก ชุดอยู่บ้านสุดๆ
อืมสูตรลำลอง
<laughs> ชุดอยู่บ้านแบบขั้นสุดแล้วตอนนี้ ไปแล้วค่ะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ บ๊ายบาย